เพื่อนๆผมถามคำหนึ่งก่อนว่าเพื่อนๆคิดว่าพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ย นะจากประวัติ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดจากคุณค่าที่กล่าวมาทั้งหมดเพื่อนๆคิดว่าพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินปีสองสี่เก้าห้าวัดระฆัง ต้องราคาเท่าไหร่
ต้องราคาเท่าไหร่ครับพี่ โอ้แบ่งแบ่งครับ
ผมซื้อตลอดแต่ผมไม่เคยอยากแบ่งเลยเพราะถ้าผมแบ่งต่ำกว่าศูนย์เก้าแบ่งต่ำกว่าร้อยปีเนี่ย พระเขาจะไม่ไม่สมเหตุสมผล
อ่า
เพื่อนๆรู้ไหมฮะสมเด็จตาแผ่นดินตอนเนี้ย คนยังคิดว่านะ เก๊อยู่บ้าง
ใช่
ก็เอาออกมาขายแต่ช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเอะใจแล้วทำไมสมเด็จตาแผ่นดินเป็นพระที่คนซื้อตลอด
อืม
เริ่มเอะใจแล้วเริ่มไม่กล้าขายแล้วใช่ไหม
ใช่
ผมรอให้สมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยมีเหลือน้อยๆ แล้วผมก็รู้ทันทีว่านะฮะ สมเด็จตาแผ่นดินต้องเปิดราคา นะ เท่ากับศูนย์เก้าหรือเท่ากับร้อยปี
ต้องหลักหมื่นถึงหลัก
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
นะคุณรู้ไหมกว่าผมจะมีขนาดนี้ผมน่าใช้เวลาสักสามปี
ใช่
นี่ยังน้อยนะ
ใช่
ถามว่าเอ้าแล้วทำไมผมยิ่งซื้อเยอะ คุณคุณเข้าใจป่ะ คุณไปเจอเพชรอะที่คนยังไม่รู้อะ
อืม
แล้วก็ขายคุณราคาหินอะ
อืม
อีกหน่อยพอคนรู้ว่านี่คือเพชรขึ้นมา
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอต่อความต้องการครับ อาจารย์บอกปีที่แล้วจะไม่แบ่งจะแบ่งปีนี้สงสัยจะเป็นวันนี้แน่นอน อ่า
นะฮะ เอาว่าตอนเนี้ย คนแขวนสมเด็จตาแผ่นดินหลายคนพี่ปริเวศเนี่ยแขวนสมเด็จตาแผ่นดิน
ใช่โอ้
ปีนี้ได้งบทำงานไปโอ้หลายร้อยล้าน
ใช่
คนที่แขวนสมเพื่อนผมแขวนสมเด็จตาแผ่นดิน
อ่า ตาแผ่นดินล้วน
นี่ปีที่ผ่านมาเขาว่าแย่ๆ
ๆอืม
เพื่อนผมมีกำไรทางธุรกิจหลายสิบล้าน
อืม ขอสวยๆสามองค์ครับพี่คุณากร
อ่ะ เอาว่าพระสมเด็จปีสองสี่เก้าห้ามวลสารดี
อืม
นะเกจิที่เสก ทั้งพ่อสด
ใช่
ทั้งปู่เทียน
อืม
ทั้งปู่เผือก
อืม
ทั้งพ่อจง ทั้งปู่นาควัดระฆัง
อืม
ทั้งพ่อกี้วัดประชาดูชุด
โอ้โห
เกจิยุคนั้น
พอดิ่งบางงวงพอแช่งบางพังชุดใหญ่
อ่าเพราะแฉ่งบางพังเพราะดิ่งบางวัว
โอ้โห มีเท่าไหร่ก็ไม่พอต่อความต้องการครับอ่ามีคนเอาสมเด็จตาแผ่นดินไปลบหลังขายเป็นสมเด็จวัดระฆังถึง
พิมพ์ใหญ่
อืม
ถ้ามีมีมีที่เป็นพิมพ์ใหญ่
อืมกองคุมเลยอ่ะ
อ่า พิมพ์ใหญ่เนี่ยนะมีคนพยายามจะไปขูดหลังฝนหลัง
อืม
เพื่อเล่นเป็นวัดระฆัง
อืม
ก็บางองค์เวลาเนื้อจัดจัดเขาจัดขนาดนี้แบงค์
อืม ใช่ครับผมก็แขวนครับพี่บารมีพ่อกล้วย
ขอบคุณครับ
คนนิยมกันมากครับตอนนี้หาตามสนามไม่เจอแล้วปู่นาคมรณภาพปีหนึ่งสี่ครับอ่า ปู่นาคท่านเป็นเจ้าวาดรูปที่เก้าของวัดละคัง เกจิหลายหลวงพ่อ เอาของพระปีเก้าห้าไปแจกลูกศิษย์ตั้งมากมาย
อ่าแล้ว แล้วถ้าเราเทียบเรื่องราววันนี้ว่า สมเด็จสายวัดระฆังทั้งหมดอ่ะ นะหลังตาแผ่นดินเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ที่ตาแผ่นดินอีกนะ ตาแผ่นดินนี้เขามีศาลตาแผ่นดินของเขานะ
อืมใช่
ตราแผ่นดินเนี่ยเขามีศาลตราแผ่นดินของเขา เป็นศาลของตราแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสยามไม่มีอะไรทัดทานอำนาจ ตราแผ่นดินได้ อาจารย์หนูทองสิริจอมขมังเวท นี่ยันศักดิ์ธงหลังหูอลือลั่น
อืม
บอกรู้สิทธิ์ว่าไงรู้ไหม
อืม
ยันกูสู้ได้ทุกอย่างยกเว้นตาแผ่นดิน
โอ้โห
สมัยก่อนคนที่แขวนตราแผ่นดินเนี่ย ตาแผ่นดินเนี่ยเขากันนะ คุณใส่ได้ กันอาถรรพ์กันมนต์ดำได้ เห็นป่ะตำรวจเนี่ย หน้าหมวกเป็นรูปอะไร
ตาแผ่นดิน
รัชกาลที่ห้าพระราชทานให้ไง
ใช่
เพราะรู้ว่าตำรวจต้องเสี่ยงอันตราย ใครที่เป็นตำรวจเนี่ยเวลาออกปฏิบัติหน้าที่รุ่นพี่จะเตือนเลยเอาหมวกไปด้วย เพราะตาแผ่นดินเนี่ยมันกันของ
อืม
กันคุณใสกันเวทมนต์ของผู้ร้ายได้ เออ
ที่ใช้ตาแผ่นดิน ที่หลังพระเพื่อเป็นเกาะคุ้มภัยเหมือนเทวดาคุ้มครองตามในรูปตาแผ่นดินอ่า
นะฮะอ้าว
ศาลที่อยู่หลังพระราชวังคนไปขอพรกันเยอะอ่า เลิกเสกตาแผ่นดินดีที่สุดใครอยู่วันนี้ดวงดีครับอาจารย์แบ่งตาแผ่นดินอ่า โอ้โห แบ่งแบ่งครับอาจารย์ทั้งกรอบเลยครับอยากได้อีกครับผมพี่บารมีพ่อกล้วย ต่อไปขึ้นแสนแน่นอน ขอสวยๆสามองค์ครับพี่คุณากร
พอผมหยิบตาแผ่นดินมาก็จะเกิดอาการพี่คุณากรขอด้วย
แบ่งเถอะครับตาแผ่นดินวันนี้
นะครับ เพื่อนๆผมถามคำหนึ่งก่อนว่าเพื่อนๆคิดว่าพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ย นะจากประวัติ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดจากคุณค่าที่กล่าวมาทั้งหมดเพื่อนๆคิดว่าพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินปีสองสี่เก้าห้าวัดระฆัง ต้องราคาเท่าไหร่
ต้องราคาเท่าไหร่ครับพี่ โอ้แบ่งแบ่งครับ
ผมซื้อตลอดแต่ผมไม่เคยอยากแบ่งเลยเพราะถ้าผมแบ่งต่ำกว่าศูนย์เก้าแบ่งต่ำกว่าร้อยปีเนี่ย พระเขาจะไม่ไม่สมเหตุสมผล
ราคาไหนก็ได้ครับขอห้าองค์พี่เจฟฟี่อ่า
เพื่อนๆรู้ไหมฮะสมเด็จตาแผ่นดินตอนเนี้ย คนยังคิดว่านะ เก๊อยู่บ้าง
ใช่
ก็เอาออกมาขายแต่ช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเอะใจแล้วทำไมสมเด็จตาแผ่นดินเป็นพระที่คนซื้อตลอด
อืม
เริ่มเอะใจแล้วเริ่มไม่กล้าขายแล้วใช่ไหม
ใช่
ผมรอให้สมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยมีเหลือน้อยๆแล้วผมก็รู้ทันทีว่านะฮะ สมเด็จตาแผ่นดินต้องเปิดราคา นะ เท่ากับศูนย์เก้าหรือเท่ากับร้อยปี
ต้องหลักหมื่นถึงหลักแสนครับแบบนี้ คุณค่าของสมเด็จตาแผ่นดินต้องหลักแสนเท่านั้นราคาขึ้นเพราะพระดีมีประวัติมวลสารใช้ดีชีวิตก็ดีขึ้นราคาไหนก็ได้ครับขอห้าองค์เช่าจากสันขวานสบายใจสุดแล้ว
นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตาแผ่นดินในนะเพจสันขวาน นี่ใครที่ยังไม่มีตาแผ่นดินนะ
ควรหลักหมื่นขึ้นได้แล้วราคายังเบาน่าสะสม
นี่ ใครที่อยากได้สมเด็จตาแผ่นดินให้พิมพ์คำว่าอยากได้มาให้สมศักดิ์ศรี นะผมให้คนละหนึ่งองค์เท่านั้น
พิมพ์คำว่าอยากได้ไหมสมศักดิ์ศรีครับพี่ๆอ่า
ของมีเยอะ จะไปเล่นตามควรที่จะเป็นมันยากต้องให้ของเหลือน้อยแล้วเนี่ยผมเก็บตลอดแล้วจนไม่ใช่ผมอย่างคนเดียวคนอื่นก็เก็บจนทุกวันเนี้ยมีเก๊ออกมาเต็มสนาม
ควรหลักหมื่นนานแล้วพี่จีรารถอยากได้ อยากได้ครับ
นะผม
อยากได้
ผมให้แบบไม่เลี่ยมนะแต่สวย
อ่า อยากได้เหมือนกันอยากได้ครับอยากได้ ครับยังไม่เคยมีตาแผ่นดินเลยพี่คิวแฟมิลี่
อ่ะต้องเอาให้สมศักดิ์ศรีแล้วเอาไปแขวนนะ แขวนสมเด็จหลังตาแผ่นดินแล้วไม่ดีมาพิมพ์บอกผมได้
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย